อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ วันนี้อยู่กับบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์จะมารีวิวเนี่ยนะครับ Toyota Champ ตัวใหม่ นี่
ระวังหลังเปิดขึ้น
เปิดได้ด้วยเหรอ อันนี้สำนักอ่า โอ AZC นะครับ นี่ของน้าแจ่ม ดูดูดูเบรก โอ้โห เบรกสุด ถ้าน้าแจ่มไม่สุดก็ไม่ใช่น้าแจ่มแล้ว
ข้างหน้ามันขึ้นได้อะพ่อตรงเนี้ย มัน
อ๋อ มัน มันยกไม่ได้ลูก แต่ว่าอันนี้มันเปิดตัวนี้ได้
เออนั่นแหละ
อืม สุดจริง ดูดูอันนี้เบรกดำเนาะ แต่ว่าข้างหลังเนาะ
ดูท่อ เอาไปดู
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
ไปดูท่อ
โอ้โห
ไปดูท่อ
โอ้โห ท่อ ท่อคู่ด้วย ท่อ เอ เอส ซี วะเนี่ย โอ้โห ท่อ เอ เอส ซี ด้วยครับ โอ้โห โช้ค Profender
ไปรอรถ
โช้ค Profender นี่เปิด
ถ่ายในรถมีพ่อถ่ายในรถ
ดูเบรก Project U อันนี้เปิดได้ไหม ดูเบาะ aero เบาะแต่งซิ่งอีกครับ อันนี้เบาะแต่งซิ่ง มีวัดบูทด้วย เกียร์ออโต้นะครับ
มีอันนี้ด้วยนะพ่อ พ่อมีอันนี้ด้วย
เทอร์โบ มีซีพาร์ทอะอะไร มีอันไหน
นี่
อ๋อ อันนั้นอะไรไม่รู้ เป็นไงลูก
โทโบ
เป็นไง เป็นไง เท่ไหม
โทโบเหมือนรถเราเลย
ฮะ
มือประดิษฐ์กัน
เท่ไหม
มือประดิษฐ์